กระทรวงพาณิชย์ปล่อยคาราวานรถโมบายคาราวานพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน Lot20 คาดเม็ดเงินสะพัดกว่า 1,000 ล้านบาท วันนี้ค่ะรายการตลาดวิเคราะห์ค่ะจะพาคุณผู้ชมมากันที่กระทรวงพาณิชย์ค่ะ โดยกระทรวงพาณิชย์ได้มีการจัดโครงการคาราวานพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน Lot20 ภายในงานค่ะได้รับเกียรติจากนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนรถโมบาย นอกจากนี้ค่ะภายในงานค่ะยังได้เหล่าพันธมิตรค่ะผู้สนับสนุนโครงการค่ะที่มาร่วมด้วยสำหรับโครงการนี้ค่ะคาดว่าจะมีเม็ดเงินซื้อขายในตลาดหมุนเวียนไม่น้อยกว่า 1,000 ล้านบาท โดยจะช่วยลดภาระค่าครองชีพของประชาชนไม่น้อยกว่า 300 ล้านบาท ในกทมจำนวน 100 จุดค่ะ แบ่งเป็นรถโมบาย 25 คัน และจุดจำหน่าย 75 จุด ในต่างจังหวัดทั่วประเทศอีก 6,000 จุดค่ะ ซึ่งจะทยอยเปิดให้บริการจังหวัดละ 8 จุด รวมระยะเวลา 60 วัน โดยเริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้ค่ะ โดยมีสินค้าอุปโภคบริโภคที่ลดราคามากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่เบอร์ M ค่ะ ขายเพียงแผงละ 95 บาท น้ำตาลทราย 1 กิโลกรัม 20 บาท น้ำมันพืชปาล์ม 1 ลิตรขวดละ 50 บาทค่ะ ข้าวหอมถุงละ 120 บาท 5 กิโลกรัม และยังมีสินค้าอื่นๆที่เข้าร่วมโครงการกว่า 85 รายการอีกด้วยค่ะ
ความจริงเมื่อเกิดสถานการณ์ จีนเนี่ยก็ สั่งห้ามนำเข้าสินค้าบางรายการจากไต้หวัน ผมก็ได้สั่งการให้ ทูตพาณิชย์ของเราที่ประจำอยู่ในจีน ได้สำรวจว่ามีรายการสินค้า ในหมวดใดบ้าง ที่ ประเทศไทยสามารถที่จะส่งสินค้าไปยังจีนเพื่อชดเชยสินค้าไต้หวันที่ไม่สามารถส่งออกไปยังจีนได้อันนี้ต้องขอเรียนเบื้องต้นว่าไม่ใช่เรื่องของการฉวยโอกาส หรือว่า แต่อย่างใดทั้งสิ้นแต่ก็ถือเป็นภารกิจของเราในการที่เราก็ต้องเพิ่มตัวเลขส่งออกของประเทศในทุกช่องทางที่สามารถที่จะทำได้นะครับแล้วได้ข้อสรุปร่วมกันว่า สินค้าไทยที่สามารถที่จะส่งออกไปยังตลาดจีนเพื่อชดเชยตลาด การส่งออกของไต้หวันได้ก็จะมีหมวดสำคัญก็คืออาหารกับเครื่องดื่ม ซึ่งอาหารนี่ก็จะประกอบด้วยทั้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ทั้งในเรื่องของปลาสดแช่แข็ง ทั้งในเรื่องของ ขนมขบเคี้ยวแล้วก็ผลไม้รวมทั้งเครื่องดื่ม ในหลากหลายรูปแบบเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็ได้สั่งการให้กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศได้เร่งจัด OBM ก็คือ ออนไลน์ Business Matching คือหมายความว่าให้เกิดการเจรจาการค้าระหว่างผู้ส่งออกหมวดสำคัญสำคัญสินค้าอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ของไทยเพื่อที่จะเจรจา การค้ากับผู้นำเข้าของจีนซึ่งก็จะมีการจัด OBM ขึ้นในช่วงวันที่ 24 กับ 25 สิงหาคมเดือนนี้นะครับโดยขณะนี้มีผู้ส่งออกไทยตอบรับเข้าร่วมแล้ว 150 รายด้วยกัน และมีผู้นำเข้าจากจีนและฮ่องกง 200 ราย ที่จะเข้ามาร่วมเจรจากันในกรณีนี้นะครับสำหรับตลาดทั่วโลก นะครับที่เป็นตลาดใหม่แล้วก็เป็นตลาดที่จะเป็นช่องทางสำหรับการขยายการส่งออกสินค้าของไทยในสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนเราก็ได้ดำเนินการอยู่ก็มีการเจาะตลาดใหม่หลายตลาดทีเดียวแล้วก็ในส่วนรายละเอียดก็จะแจ้งให้ทราบเป็นกรณีกรณีไปนะครับสำหรับไข่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เพราะถ้าหน้าร้อน ไข่ ไก่เนี่ยไข่น้อยราคามันก็สูงขึ้นพอถึงบางช่วงไข่ออกเยอะ ใช้เวลาแค่เดือนครึ่งเดือนหรือ2เดือนเนี่ยราคาก็จะเปลี่ยนแปลงก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเนี่ยนะครับราคาไข่ก็ปรับลดลงเกษตรกรก็เริ่มรู้สึกว่าเดือดร้อนแต่ตอนนี้ก็ปรับเพิ่มสูงขึ้นซึ่งมันก็เป็นไปตามสถานการณ์แต่ว่ากระทรวงพาณิชย์ก็จะดูแลโดยใกล้ชิดนะครับก็มีครับอย่างเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่ก็ขอมาปีกว่าแล้วแล้วก็ขอขึ้นซองละ2 บาทจาก6 บาทเป็น8 บาทแต่กระทรวงพาณิชย์ก็พยายามที่จะตรึงราคาอยู่ แล้วก็พยายามที่จะดู ว่าต้นทุนมันปรับสูงขึ้นไปแค่ไหนตอนนี้ก็มอบอธิบดีกรมการค้าภายในนะครับ ที่จะไปช่วยดูแลลึกในรายละเอียดก็เรียนว่าเห็นใจทั้งผู้บริโภคแล้วก็เห็นใจทั้ง ผู้ผลิตครับว่ามันก็ตึงมากๆแล้วเพราะต้นทุนมันก็สูงขึ้นจริงแต่ว่าขอปรับมาซองละ2 บาทนี่มันจะมากเกินไปหรือเปล่ามันจะเป็นภาระกับผู้บริโภคจนเกินสมควรไหมอันนี้คือสิ่งที่กรมการค้าภายในก็ต้องไปใช้ดุลพินิจให้ชัดเจนตามหลักวิชาการที่คอนอเป็นผู้สรุปครับเพราะเขาเป็น หน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายในการพิจารณาแต่นโยบายผมให้ไปแล้ว win-win model ให้ทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันได้ ถ้าปรับขึ้นก็ปรับขึ้นให้น้อยที่สุดผู้บริโภครับภาระน้อยที่สุดแล้วก็ถ้าต้นทุนลดลงมาวันไหนต้องปรับลดลงมา เป็นหน้าที่กระทรวงพาณิชย์ต้องไปติดตามให้ปรับลดราคาลงมา